เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะฮะอยู่พบกับเกม State of Decay นะผมโอ้โหตัวละครตัวนี้ของเรานะฮะค่อนข้างที่จะบาดเจ็บสาหัสกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะต้องไปลุย quest ต่อนะผมแต่ว่าคนนี้เจ็บมากๆเลย
That's not gonna happen.
มีอะไรที่รักษาเขาได้บ้างดีกว่านี้ไหม อืม
Getting low on that.
อืมเร่งไป รถเราอยู่ไหนวะเนี่ย อยู่นั่นนะน้ำมันพอปะเนี่ย น่าจะเพียงพอมั้ง อืม พออยู่ใช่ไหมโอเคไม่พอครับผมเติมแป๊บ <laughs> โอ้โหบอกเลยว่าคนเนี้ยเมื่อ part ที่แล้วนี่คือแบบโอ้โหแทบตาย <laughs> เธอคนนี้ เดี๋ยวเรา อุ้ยมีมี mission มาใหม่
We have a bad situation here.
อืม
Sure could use some help.
กระสุนเรามีโอเคกระสุนเยอะอยู่ แต่บอกเลยว่าผมคิดว่าผมต้องทำที่เก็บเสียง แต่ที่เก็บเสียงผมไม่มีดิ อันนี้มีไหม ไม่มีครับผม มีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม อ่าอย่าพึ่งพึ่ง ไม่มีครับผม ระเบิดไฟก็ไม่มี โอ้โห บอกเลยว่าแย่มากๆไอ้นี่อ่ะ โอ้โหขาดแคนน็อตนะผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย่อยสักหน่อยแล้วกัน มันต้องย่อยให้ได้เท่าไหร่อ่ะหกสิบ อืมมีดนี้แล้วกัน น่าจะได้ละกล่อง คาแป๊บเนี่ย โอเคสวยงาม กล่องอยู่ไหน อยู่นี่ ใช้กระเป๋าใบใหญ่ดีกว่านะผม จะเป็นกระเป๋าที่ดีที่สุดแล้วผมว่า อืม อ่ะหมุนไป สวย ไปขึ้นรถ มี quest ตรงไหนครับ
Don't move a muscle. I'm on my way.
โห ด้านบนนู่นเลยนะ
Please get here as fast as you can.
อย่างไกล ไหนวะ โอ้โห เป็น quest ปะทะปะเนี่ย ผมผมว่าใช่แน่ๆเลย quest ปะทะ ผมจะไหวป่าวะเนี่ย ผมกลัวจะโดนเล่นงานหนักกันเลย จะต้องเอา แต่ไม่เป็นไร จะ quest อะไรเราก็ต้องรับมือให้ได้นะครับผม เฮ้ยเป็นชีวิตของเราเอง เหมือนกลางทุ่งมันเหมือนจะมีเหมือนจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง มีเวลาไม่กี่นาทีนะผม เดี๋ยวผมขอลงรถรถกระตู้หน่อย โอเคมีกล่องซ่อมแล้วก็ของแน่นิดหน่อย ไป ถอยหลังถอยหลังอือหือ สวย
I was out and about for a bit, so I brought back a few things.
เอาละมาลุ้นพร้อมๆกันนะครับ เราจะเจอต้นตีหรือหรืออะไร แต่รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านหลังนั้น ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่ บอกเลยนะครับว่าเราอาจจะแย่ไม่มั่นใจด้วยนะผม มันมีปัญหากันนะผมที่นั่น อ่า ทางนี้ลงไปได้ใช่ไหม ได้อยู่ มีทางขึ้นอยู่ ก็คือทางนี้ อึ๊บ ขึ้นไป ถูกไหม อืม ขับลำบากหน่อยแต่ขึ้นได้ เฮ้ย ข้างหน้าซอมบี้บาร์เลย โอ้ย รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> นึกว่าจะชนซอมบี้ซะแล้ว ค่อยๆล้อไปนะครับ นั่นไง เป็นบ้านหลังใหญ่จริงๆด้วย เบส นั่นไง ผมไม่กล้าลงเลยว่ะ มันเหมือนให้มายิงอ่ะ ยิงใครก็ไม่รู้
I didn't think we were going to make it through that one.
ให้มายิงไหมเนี่ย
Push them back!
นั่นไง ใช่ปะ ยิงปะทะปะ เอาเฮ้ยบ้านเอ้ยเอาพวกนี้ทรมานซอมบี้ดีกว่า เกิดอะไรขึ้นอ๋อ ให้มาคุยเนาะ
Hey, I...
I honestly don't know.
โอ้ย นึกว่าจะมายิงกัน
Watch yourself out there, yeah? Come on inside.
อ่า ขอบคุณนะครับ
We could make this area a lot safer for you.
บ้านหลังนี้ค่อนข้างที่อันตรายนะผม เพราะว่าคนบ้านหลังนี้เป็นคนที่หัวรุนแรง อะไรเนี่ยฮะ หืมหืมโคตรเท่ ไม่มี quest อะไรนะ ก็คือมี base ตรงนี้นะผม เอาไงดีวะ เอาไงดี โอ้วันที่หกผ่านไปแล้วผม แต่ว่าของ ของไม่มี แย่แล้วครับผม ก็ต้องรอ quest ต่อไปนะครับ บอกเลย ไม่มี quest อะไรทำเลย นอกจากตีซอมบี้ไปวันๆแบบนี้ เอ๊ะ อะไรเดินมาทำไมเนี่ยฮะหืมหืมเดี๋ยวเราไปฟาร์มก่อนดีกว่า อ่า เราจะไปฟาร์มแถวไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ไปดูที่ว่าตรงนั้นมีอะไร มีบ้านอยู่หลังหนึ่งนะฮะ ลงไป น่าจะมีเหล็กมั้ง โอ้โห พี่จัง เฮ้ย ผมรู้แล้ว ผมเล่นอะไรดี มานี่เลยพี่ ตาม ตามผมมาพี่ ตามมานี่ ตามมา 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 ตามมานี่ เร็วเร็วเร็วขึ้นมา ขึ้นมา เออ ขึ้นมา ขึ้นมาพี่จัง ผมมีอะไรเล่นแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> มาแล้ว ผมมีอะไรเล่นแล้ว มัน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  เข้ามาเลยพี่ เฮ้ย มาจริงว่ะ มาจริงว่ะ
Juggernaut,
เอ้ยพี่จัง นะจังกันนอนมาเว้ย
it's just our luck.
เฮ้ยเพื่อน ยิงไปเลยเพื่อน เร็วเข้า จัดการมันเร็วกระทืบพวกมัน เออ เออกระหน่ำไปดิ กระหน่ำไปดิ <laughs> อะไรทำไร ทุบประตูทำไมอะฮะ เออ เอาสิ โอ้โมาดูทุกคนกระทืบจักรนัดดีกว่า โอ้โหมันยิงสบายเลยอ่ะดูดิ โอ้โหสบายเกิน ดูดิ ไม่มีอะไรสบายมากกว่านั้นแล้ว โอ้โห จริงๆ สบายจริงๆ โอ้โห พี่พี่จังไม่ขยับเลยอ่ะ โอ้โห ตีสบายเลยอ่ะ เอาเฮ้ยเดินแล้วครับเดินแล้วครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วยังไงยังไง ยังไงเอาเฮ้ยจะทุบไปจะทุบ มันโหคนพวกนี้มันฉลาดว่ะ เออโดนแล้วครับหนึ่ง เอาว่ะมีกระหน่ำแล้วว่ะโอ้ยโดนโดนโดน ยังไงโอ้ปวดหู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  อุ้ยอุ้ยโอ้โห เปิดกระสุนเปิดกระสุน แย่ละแย่ละอุ้ยอุ้ยโดน เหตุไม่ใช่เหตุจำเป็นที่ต้องโดน สวยขอแล้วกันของ <laughs> ให้มันคิดไปให้มันคิดไป มาละซอมบี้เต็มเลย ผมจะทำยังไงดีครับทีนี้ ผมอยากจะนั่งนิ่งยืนเฉยๆอะไรครับ คนจะอยู่เฉยๆสบายๆสักหน่อย โอ้โห อยู่กับเพื่อนๆดีกว่ามีความสุข สุขสบายสุขกายสุขใจ ไปแล้วจ้า มาสิครับก็มาดิครับ ใครจะผ่านเข้ามามาสิโอ้มากันเยอะเกินเยอะเกิน โอ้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 ซอมบี้กรีดซอมบี้กรีดอย่าเพิ่งเพิ่งลบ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  โอเคตายซะ โอ้ ไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้ปรับไม่ได้ อือหือ ว่าวแดกว่าวแดก เหนื่อย มันมาตามแต่ผมวะเนี่ย ตามคนอื่นบ้างสิ ขึ้นไปข้างบนดีกว่า <laughs> สบายใจกว่าเยอะ มีโบเดอร์ด้วย โหมากันเต็มครับผม มาแล้วครับผม ยังไงดีจัดการไหวไหมเนี่ยเพื่อน มาดูกันครับ ทุกคนจัดการได้ไหม ผมว่าสบายอยู่แล้วโถ คนพวกนี้ฝีมือมันมันดี ชอบการบู๊อยู่แล้วคนพวกเนี้ย เข้าไปแล้วเพื่อนเอ้ย มันเข้าไปข้างในแล้วเพื่อน บุ่มแน่
That cloud smells nasty.
นั่นไง เรียบร้อย ยังไงโอ้โห ตัวหนึ่งเหรออีกตัวหนึ่งเหรอหืมหืม หืม ไปดีกว่าผม เลาะได้ปะเดินได้ปะ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้วครับโอ้โหคนพวกนี้มันเก่งเกินอ่ะมันยิงแบบ ตายห่าหมดเลยซอมบี้ สุดยอดจริง ทีนี้ก็สบายผมละ ล่อไปตรงนี้ก็คือโล่งเลย ลงมาฟาร์มได้อยู่ แต่ซอมบี้มันได้ยินเสียงไกลอยู่นะ เอาไงดีวะ
Premises are empty. That's what I like.
มาเข้าไปเข้าไป หาของหาของ
Oh, shiny.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น โอ้โหอาหารโล อารมณ์เสียครับผมอาหารหายหายไปพึบเลย
Again.
แย่แล้วครับผม ผมบอกเลยว่าแย่มาก แย่จริงแย่จริง วันลดอาหารก็ลด โอ้ชีวิต โอ้ชีวิตของเราทำไมมันท่างแต่ละล้าวระทมขนาดนี้ ผมต้องทำการหาบ้านแล้วว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมต้องหาแบบไอ้นี่ก่อนว่ะที่ฟาร์มเกี่ยวกับพวกอาหารนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่แถวไหนบ้าง ไม่รู้เลย
Let's go.
โอ้โห ตรงนี้มันแหล่งบ้านแดงทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ คือผมขับรถผ่านมาแบบโอ้โหหลายหลังมากอะ เยอะจริงดูแถวนี้ดิ โอ้โห ไปกระจุก ผมบอกเลย เยอะเกิน โอ้โห ตรงโรงไฟฟ้านี่ก็มี อะไรกันครับนี่ นี่มันแหล่งอะไรกันเนี่ย โอ้โห แย่เลยครับผม อย่างนี้ ขอ mark บ้านผมแป๊บ ผมว่าเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ขอฟาร์มนี้ก่อน ขอทำ quest โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยโคตรเลยเว้ย เฮ้ย อืม แตกสักทีดีวะ โอ้ย ยังไม่จบอีก ไหนวะ หืมหืม ยังไงเนี่ยฮะ มาเนี่ย ขอจับกดทีเหอะ <laughs> โอ้ย ชีวิต จะมาฟาร์มของตั้งหน่อย เอาละ ได้น้ำมันมา
That's a lot of stuff.
กระลันหนึ่ง ระวังด้วย ตรงนั้นงานใหญ่ เอาเฮ้ย เดินไปเดินมาทำไมเนี่ยฮะ อืมอืออือ เออ แล้วดูฉลาดมากซอมบี้
Not gonna fit.
โอ้โห ของเต็มว่ะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่นี่ก่อนดีกว่า เราเอาของไปขายดีกว่าครับผม แล้วก็ย้ายบ้านดีกว่า น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ โอเค เดี๋ยวผมขอ mark quest นี้ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเอาจุด mark ออก จุด mark ที่เรา mark ไว้ที่บ้าน ไปที่ quest ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาแล้วเรื่องอารมณ์มันค่อนข้างที่จะแบบนี่แล้ว คนในบ้านเริ่มแบบ ไม่ค่อยใจนี่กันแล้วนะฮะ ลงรอยกันเท่าไหร่ <laughs> ชีวิตเนาะชีวิต อยู่กันเป็นสุขไม่ได้หรือยังไงฮะ โอเค เดี๋ยวขอไป คุยกับคนพวกนี้หน่อย
Hi there.
อือฮึ มีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลย
Later.
คนเดียวปะเนี่ย
Staying safe out there?
Later.
อยากขายของ เขาต้องการ อะไรเนี่ย
That's good to hear.
โอเค
You got something for me?
ขาย ของก่อนเอานี่ไปก่อน
All right. How's
Red Talon wants you to think that Project Osiris was just a figment of your imagination.
มีอะไรขายบ้างเนี่ย ยังมี quest ต่อเนื่องใช่ไหม
The government carrying off boatloads of the worthy? Never happened. But what else is new?
จะทำอะไรแล้วเปล่า
This is America,
จะทำอะไรแล้วป่ะ เนี่ยฮะ
so of course they think we're all fools.
<laughs> แอบแป๊บ กลัวมันทำอะไร โอเค เหมือนมันไม่ไม่ทำอะไรหรอก แต่ว่ามันเหมือนให้เราหาอาหารให้มันใช่ไหมไอ้หายาให้มันใช่ปะโอ้โห ฉันจะหาจากไหนวะเนี่ย อื้อหือ ผมยังไม่คาดคิดเลยว่าจะหาจากตรงไหน ยังคิดไม่ออกเลยเนี่ย มีอย่างเดียวคือปฏิเสธมันไปนะฮะ โอเค ผมรู้สึกว่าผมสามารถที่จะย้ายบ้านได้แล้ว ตอนนี้คือเดี๋ยวผมขอย้ายบ้านก่อนแล้วกัน ผมจะย้ายไปในตรง แถวไหนดี แถวนี้มีคนอาศัยอยู่ นี่นี่แถวนี้ดีกว่า นี่ใช่ไหม เออ มาอยู่บนนี้ดีกว่า อยู่ได้ทั้งหมด อันนี้ห้าคนใช่ปะอืม มีหลังใหญ่กว่านั้นปะ อันนี้ อันนี้หก อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหลังใหญ่สุด โอเค ไป ไม่ไกลนะผมแค่นี้เอง เราจำเป็นต้องย้ายถิ่นฐานเพื่อโลกที่กว้างขึ้นนะครับผม
Anyone out there? I need some help.
บอกเลยว่า เป็นเป็นเรื่องจำเป็นมากๆ ที่เราต้องย้ายถิ่นฐาน <laughs> จริงๆ เดี๋ยวเราไปปุ๊บเราเคลียร์ซอมบี้แล้วก็ถือก็ถือเลยนะผม แต่ผมคิดว่าซอมบี้มันน่าจะแบบเยอะมากๆอ่ะ ผมไม่ใช่น้อยๆอ่ะ มันเป็นถิ่นฐานที่อยู่ตรงสนามบอลนะฮะ โอเค ถูกไหมถูกไหม ไม่ใช่ใช่ปะใช่อยู่เออใช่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 ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะ อันนี้คือข้างหน้า ไปเข้าไปข้างใน
Hmm. It's a bit of a fixer-upper, but this place could make a nice home.
ไปซื้อ ซื้อตรงไหนวะเนี่ยอ๋อตรงนู้นตรงนู้นยังซื้อไม่ได้อีก ซอมบี้ก็เยอะแยะแต่เหลือเกินหืมหืมมาเนี่ยอืม
Gotta finish it.
อืมจับดิ จับดิ โอ้โห จับไม่โดนสักที มันอยู่ไหนวะ เขียนเลยใช่ไหมซื้อเลย ซื้อเลย เยี่ยม confirm แป๊บ ไม่ได้ผมต้องรีบไว้ก่อน ต้องชิงไว้ก่อน เรียบร้อยผมทุกคนย้ายมาที่นี่แล้วนะฮะ ก่อนอื่นเลย เราควรจะบิวอะไรดี อันนี้ อัปเกรด ควรจะอัปเกรดไหม เราอัปเกรดเจ้า อืม โอเค เอาไงดี เดี๋ยวเราอัปเกรด เราต้องมีอารมณ์ก่อนนะผม อันนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น อันนี้ไปเนาะ แล้วก็โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลใหญ่ไหม อืม เอาไงดีวะ คือผมอยาก มันมีสองอย่างก็คือ เอาไงดี อันนี้คือแบบเราไม่มีพลังไฟฟ้า ถ้าเราตั้ง trader ไปก็คือเราสามารถที่จะ เอาไงดีวะ ถ้าเราตั้ง warlord เป็นเป็นไอ้นี่นะผม ก็ถือว่าแจ่มเลยนะ คนคนไหนคือ warlord บ้าง คนนี้เป็น sheriff อืม ถ้าเป็น warlord เราสามารถผลิตกระสุนได้ทุกชนิดนะครับผม ซึ่งจะเป็นอะไรที่แบบดีมากๆ ดีจริงๆ ผมบอกเลย สมมติถ้าเราตั้ง trader นะผม ถ้าเราตั้ง trade ถ้าเราตั้ง trader
Construction's complete. Good job, everyone.
เราก็จะจะได้เอ่อการค้าขายของเราจะไม่ขาดแคลน อ่า ผมคิดว่านะ เราตั้ง เดี๋ยวเราตั้ง trader ก่อนแล้วกันเนาะ ให้เป็นหัวหน้า อืม อันนี้เป็น trader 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 ทั้งหมดเลยเนาะ อ่า เอาคนนี้แล้วกัน ก็ต้องระวังเนื้อเรื่องไว้ด้วยนะผม เวลาเล่น แล้วก็เดี๋ยวเรามาบิวเจ้านี่กันเลยนะครับผม ก็ต้องระวังเหล็กด้วยนะฮะ อันนี้ก็ต้องอัปเกรดเพิ่มขึ้น เอาไงดีวะ อ่า โรงพยาบาล อ่า เดี๋ยวเราต้องอัปเกรดไปก่อนนะผม ชั่วคราว อัปเกรดไอ้นี่ด้วยไหม เฮ้ยผมทำอะไรวะ เมื่อกี้ผมทำอะไรอะ ไม่พอนะผม ต้องไปฟาร์มเพิ่มนะฮะ ก็ถือยังดีนะผม อาหารโลนะผมตอนนี้คือทุกคนเรียกร้องหาอาหาร <laughs> แย่เลย เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครก่อน อ่า คนที่เราต้องเอาไปก็คือ คนนี้นะ
You might want to think.
คนนี้ให้เล่น quest อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะฮะ
We're all gonna be dead. Uh-huh.
อ่า server active อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้คือให้เราหาปืนเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย ให้เราทำอะไรอะ Community Supply เอ่ม คืออะไรวะ เดี๋ยวผมไปดูแป๊บ Community Supply อะไรอยู่ในในรังเหรอ ยังไง
No, no, that's okay. Let's just see how long we can keep going like this.
อยู่ไหนวะเนี่ย ที่เก็บของแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> ลืม อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ไหนมันมีอะไร อ๋อ นี่เหรอ
Hmm.
ให้เอาไปยิง ยิงซอมบี้สิบห้าตัว โอเค ให้เราไปยิงซอมบี้สิบห้าตัวนะผม จัดไป reload เสร็จยังไงฮะ เออ
All right, I'm heading out for a bit.
โอ้โห ไม่โดนว่ะ เฮ้ย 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 หนึ่งตัว ผมไม่ต้องยิงประหยัดประหยัดวันนี้ว่ะ ผมว่า <laughs> เดี๋ยวไปไล่ยิงก่อน หาหาหา หายิงให้ครบนะฮะ อ่า อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย ก้มทำไมเนี่ย จู่ๆก็ก้มเฉย เฮ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยหลบหลบหลบผมว่าผมไปยืนยิงข้างบนดีกว่า
That's a screamer!
อะไร
Nice shooting, if I do say so myself.
โอ้โหกระสุนเหลือเจ็ดลูก ไหน
Hmm.
ครีมเมอร์อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงนี้นะฮะ ข้างๆเรา ไหนวะ โอเค ยิงปิดปากไป เกือบไปละ แล้วมีกรีดอีกเพิ่มอีกนะ กระสุนเราก็จะไม่พอแล้วด้วย มันมืดมากครับผม เดี๋ยวผมขอนี่ก่อน ขอเคลียร์อะไรสักอย่างก่อน ข้างหน้าพึบเลยครับผม เป็นแก๊งเลย เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อน มานี่ มานี่ ไหนไหนไหนหืม
Uh-huh.
หืม ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก มานี่ มานี่ มาเลย มาเลย เออ ยืนเฉยอย่ายิงไม่โดน อยู่เฉย เฮ้ย อยู่เฉยดิ เออ เออ อย่ายิงไม่โดน
Hmm.
เดี๋ยวกระสุนไม่พอ อยู่เฉยนะ อยู่เฉย อยู่เฉยนะ โอ้ โอ้ ใครคิดวะ คิดทำป้าหรือ อึ๊บ เรียบร้อย อืม ครบเซตนะฮะ รออยู่ทำไมครับ หนีดิครับ รออะไร <laughs> ก็มีภารกิจที่ต้องเอา อ่า ยาไปให้นะผม เออ ใครจะให้ตอนนี้ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ขอไปหา
I'm noticing the low morale around here.
ลง หาเหล็กแล้วก็ อัปเกรดบ้านให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันเนาะ
You know it's serious.
เพราะว่าตอนนี้คือแย่มากๆผม ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะฮะ